โทนนิ่ง หน้าสดก็เป็นนางฟ้าได้
หลินจือเซี่ยว คิดไม่ถึงว่าตอนคุณหน้าสดจะยังสวยขนาดนี้
ฉันไม่ทาโทนนิ่งฉันก็เป็นนางฟ้าเหมือนกัน ลูกอมปากหอม
ที่จริงแล้วมีความลับหนึ่งที่ผมอยากบอกคุณมาตลอด ผมชอบคุณ มานานแล้ว
หลินจือเซี่ยว คิดอะไรเนี่ยมีสติหน่อยได้ไหมฮะ ขอให้เธอมีค่ำคืนที่งดงาม